สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับสถานการณ์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆเลย คือหลังสิ้นพระเจ้าเลนเต้ไปแล้ว กลุ่มสิบคันทีที่เคยเรืองอำนาจเนี่ยก็เหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือเลยครับอำนาจเก่าก็หมดไป แถมยังมีเอ่อศัตรูเก่าๆรอคิดบัญชีอยู่เพียบเลย ตอนนี้ก็เลยต้องดิ้นรนหาทางรอดกันแบบสุดๆ ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็คือเรื่องครองใจตระกูลโฮ ตอนที่ สิบห้า นะครับ ที่จะพาไปดูว่าเอ่อสิบคันทีเนี่ยเขางัดกลยุทธ์อะไรมาใช้เพื่อจะก่ออำนาจใหม่ ซึ่งก็คือตระกูลโฮที่กำลังขึ้นมาคุมเกมแทน เป้าหมายของเราก็คือจะมาแกะรอยสิ่งที่เขาเรียกว่า สุดยอดวิชาคันที ซึ่งเอ่อไม่ใช่วิชาบู๊อะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันคือการใช้การติดสินบน การประจบประแจงแบบต้องเรียกว่าเหนือชั้นมากๆ เพื่อจะแทรกซึมเข้าไปควบคุมจิตใจคนในตระกูลโฮให้ได้ มาดูกันครับว่าพวกเขาจะพลิกเกมที่ดูเหมือนจะแพ้ไปแล้วเนี่ยได้ยังไง
ผู้สำเร็จราชการแทนสิบขันทีเขามองขาดเลยค่ะว่าเนี่ยแหละคือทางรอดเดียวที่เหลืออยู่แล้วจริง
ใช่เลยครับ แล้วแผนของพวกเขาก็คือ เจาะไปที่จุดอ่อนของแต่ละคนเลยนะ เป้าหมายหลักๆ เนี่ยก็คือโฮไทโฮ ที่รู้ๆกันอยู่ว่าท่านชอบคำเยินยอมาก
ๆ ค่ะ หูเบาด้วย
ๆ ครับ แล้วก็มีโฮเบี้ยว น้องชายของโฮไทโฮ คนนี้ก็เอ่อโลภมาก แต่ก็มีกำลังทหารอยู่ในมือนะ แล้วก็คนสำคัญมากๆอีกคนคือ บูยงกัน แม่ของพี่น้องตระกูลนี้เนี่ยแหละครับ ที่ก็เห็นแก่เงินทองไม่แพ้กันเลย
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนวิธีการเนี่ยเขาก็ปรับให้เข้ากับแต่ละคนเลยนะครับ กับโฮไทโฮเนี่ยก็คือทุ่มสุดตัว ประจบสอพลอยกย่องซะจนแบบพระนางแทบลอยเลย รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางฟ้าอะไรแบบนั้นไปเลย ก็เลยโปรดปรานพวกขันทีมาก
ค่ะ เคลิ้มไปเลย
ๆ ส่วนโฮเบียวคนน้องเนี่ยก็เน้นไปที่สินบนของมีค่าหายาก เงินทอง หยก ไข่มุก คือให้สารพัดเลย พร้อมกับป้อยยอว่าเป็นเสาหลักค้ำจุนบัลลังก์หูคนนี้ก็เคลิ้มเหมือนกัน อาสาปกป้องขันทีเต็มที่เลย
ค่ะ ส่วนบูยงกันที่เป็นแม่นะคะ อันนี้อาจจะง่ายหน่อย คือให้ทรัพย์สินเงินทองไม่อั้นเลย แถมยังจัดขบวนแห่ให้เกียรติอีกต่างหาก ทำให้นางกลายเป็นเหมือนเอ่อโฆษกส่วนตัวให้สิบขันทีเลยค่ะ คอยพูดเป่าหูลูกๆ แต่เรื่องดีๆของสิบขันทีตลอดเวลา
ครับผม
ต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้มันได้ผลดีมากๆเลยนะคะในช่วงแรก คือพวกเขาสามารถซื้อใจคนหลักๆ ในตระกูลโฮได้สำเร็จเลย ทั้งโฮไทเฮา โฮเบียว แล้วก็โดยเฉพาะบูยงกันเนี่ยกลายเป็นเกราะกำบังชั้นดีให้สิบขันทีเลยค่ะคำพูดของแม่เนี่ยมีน้ำหนักกับลูกๆเสมออยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้ทั้งโฮไทเฮากับโฮเบียวเนี่ยเชื่อมั่นในความภักดีของพวกขันทีมากๆ
แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีตัวแปรสำคัญอย่างอ้วนเสี้ยว ที่เกลียดสิบคันทีเข้ากระดูกดำเลย อาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวของตระกูลด้วยนะ อ้วนเซี่ยวก็เลยพยายามยุยงให้โฮจิน ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแต่กลับมีนิสัยแบบโลเล หูเบา ให้จัดการขั้นเด็ดขาดกับสิบคันทีซะ
อืม โดยใช้ข่าวลือว่าพวกคันทีเนี่ยใส่ร้ายว่าโฮจินคิดจะลอบปลงพระชนดั่งไทเราด้วยซ้ำไป
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คืออ้วนเซี่ยวอาจจะเอ่อประเมินสถานการณ์ผิดไปนิดนึง เขาอาจจะไม่รู้ว่าสิบคันทีได้หยั่งรากฝังลึกลงไปในตระกูลโฮแค่ไหนแล้ว ผ่านการผูกมัดใจคนสำคัญเหล่านี้ไปแล้ว ในขณะที่โฮจินเองเนี่ยก็กลับมาลังเลอีกครั้ง แม้จะเริ่มคล้อยตามอ้วนเซี่ยวไปบ้างแล้ว แต่พอทั้งน้องสาวคือโฮไทเฮาแล้วก็แม่ ต่างก็พูดปกป้องคันทีสักขนาดนั้น ก็เริ่มไม่แน่ใจขึ้นมาอีก ทีนี้พอข่าวรั่วไปถึงหูสิบคันที ว่าโฮจินกำลังคิดจะกำจัดพวกเขาอยู่เนี่ย พวกเขาก็เดินเกมสวนทันทีเลยครับ รีบไปหาโฮเบียวก่อนเลย แล้วก็บิดเบือนข้อมูลเลย บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่คิดการใหญ่หวังจะฮุบอำนาจจากตระกูลโฮเนี่ย คืออ้วนเซี่ยวต่างหาก พวกตนแค่เป็นห่วงความปลอดภัยของตระกูลโฮเท่านั้นเอง
โอ้โห นี่คือการเดินเกมซ้อนกลที่ฉลาดมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ใส่ร้ายอ้วนเซี่ยวเฉยๆ แต่ยังเป็นการตอกลิ่มความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องตระกูลโฮเองด้วยทำให้โฮไทเฮฮากับโฮเบี้ยว ยิ่งต้องปกป้องคันทีมากขึ้น แล้วก็อาจจะเริ่มระแวงโฮจินไปด้วย ซึ่งมันก็ได้ผลเต็มๆเลยค่ะ โฮเบี้ยวที่ถูกควบคุมด้วยสินบนและความกลัวที่จะเสียอำนาจอยู่แล้วเนี่ย ก็เชื่อทันทีเลย รีบไปรายงานโฮไทเฮฮาตามที่พวกคันทีเสี้ยมมาเป๊ะๆ
ครับ แล้วก็มาถึงฉากเผชิญหน้าที่ที่สำคัญเลย โฮจิงตัดสินใจเข้าเฝ้าโฮไทเฮเฮาเพื่อจะขอไฟเขียวในการกำจัดสิบขันที แต่คราวนี้เจอของแข็งเลยครับ โฮไทเฮเฮาคัดค้านหัวชนฝาเลย อ้างความดีความชอบเก่าแก่ของขันที การดูแลเอาใจใส่แม่ของตนอย่างดีเยี่ยม แล้วก็สวนกลับไปเลยว่าอ้วนเซี่ยวต่างหากที่น่าสงสัย เป็นคนอกตัญญูคิดร้ายต่อตระกูลโฮซะเอง
ผลก็อย่างที่คาดเลยค่ะ โฮจิงซึ่งพื้นฐานเป็นคนโลเลอยู่แล้ว พอเจอน้องสาวใช้ทั้งเหตุผลแล้วก็อำนาจกดดันเข้าไปแบบนั้น ก็ไปไม่เป็นเลยค่ะ เริ่มสงสัยในตัวอ้วนเซี่ยวขึ้นมาจริง ๆ สุดท้ายก็ล่าถอยกลับไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลย สถานการณ์ของสิบขันทีก็เลยดูเหมือนจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง
สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยสิบขันทีใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็การเจาะจงไปที่จุดอ่อนของแต่ละคนในตระกูลโฮ จนสามารถควบคุมสถานการณ์แล้วก็เอาตัวรอดไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้ว่าตัวโฮจินเองเนี่ยจะยังคงเป็นเหมือนเอ่อระเบิดเวลาที่พร้อมจะเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาก็ตาม แหล่งข้อมูลก็ยังชี้ไปที่หลักแห่งกรรมนะครับ ว่าการกระทำย่อมส่งผลเสมอทำดีได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว
และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สิบขันทีจะดูเหมือนคุมเกมอยู่หมัดเลยนะคะ ด้วยการแทรกซึมแล้วก็ปั่นหัวตระกูลโฮได้สำเร็จ แต่เมื่อมองไปที่ความโลเลไม่แน่นอนของโฮจิน แรงกดดันจากอ้วนเสี้ยวที่ไม่ยอมหยุดง่ายๆ แน่ ๆ แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะตามมาจากการกระทำของพวกเขาเองเนี่ย อะไรจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่จะทำให้เครือข่ายอำนาจที่สร้างขึ้นมาจากการหลอกลวงแล้วก็สินบนอันเนี้ยมันพังทลายลงในที่สุดคะ